เมื่อกลับมาที่หมู่บ้าน สมชายพบกับความเปลี่ยนแปลงมากขึ้น พ่อแม่แก่ชราลงมาก น้องสาวแต่งงานไปแล้ว แต่ชาวบ้านบางคนยังมองเขาด้วยสายตาระแวง อดีตนักโทษคือฉายาที่ติดตัวเขา บางคนกระซิบกระซาบ บางคนหลีกเลี่ยงการพูดคุย สมชายพยายามเริ่มต้นใหม่ ด้วยการกลับไปทำงานในอู่ซ่อมรถของพ่อ แต่ความกดดันจากสังคมทำให้เขาตัดสินใจย้ายไปอยู่เมืองใหญ่ กรุงเทพ ที่ซึ่งไม่มีใครรู้จักอดีตของเขา ในกรุงเทพ สมชายเช่าห้องเล็กๆ และเปิดอู่ซ่อมรถข้างทาง ด้วยเงินชดเชยจากรัฐที่เขาได้รับหลังถูกพิสูจน์ว่าบริสุทธิ์ ธุรกิจเริ่มต้นช้าๆ แต่ด้วยทักษะที่เขาเคยใช้ในคุก การเจรจา การสร้างความสัมพันธ์ และความซื่อสัตย์ ลูกค้าเริ่มเพิ่มขึ้น เขาไม่เพียงซ่อมรถ แต่ยังให้คำปรึกษาเรื่องชีวิตแก่ลูกค้าที่มีปัญหา บางครั้งเขารับเด็กยากจนมาฝึกงาน สอนเขาว่าความผิดพลาดไม่ได้หมายถึงจุดจบ สมชายยังคงติดต่อกับลุงแดง ซึ่งได้รับปล่อยตัวไม่นานหลังจากเขาเพราะสุขภาพทรุดโทรม ทั้งสองร่วมกันก่อตั้งกลุ่มรณรงค์เสียงจากเงา เพื่อช่วยเหลือผู้ที่ถูกตัดสินคดีอย่างไม่เป็นธรรม พวกเขาเดินสายบรรยายตามมหาวิทยาลัยและชุมชน เล่าเรื่องราวของสมชายเพื่อเตือนใจสังคม ถึงความสำคัญของกระบวนการยุติธรรมที่เที่ยงตรง สมชายแต่งงานกับหญิงสาวที่พบในงานรณรงค์ มีลูกสองคน และใช้ชีวิตอย่างสงบสุข แต่เขายังคงฝันร้ายถึงเวลาในคุกบ้างเป็นบางครั้ง เรื่องราวของสมชายคือเครื่องเตือนใจว่า แม้โชคชะตาจะโหดร้ายเพียงใด ความแข็งแกร่งภายในและความหวังก็สามารถนำพาเราผ่านพ้นได้ ในที่สุดเขาไม่ใช่แค่ผู้รอดชีวิต แต่เป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นๆ ที่กำลังต่อสู้ในความมืด